วัน อาทิตย์แล้วนะ เวลาก็ ผ่านไปรวดเร็วนะ ช่วงเวลาที่มีความสุขเราอาจจะคิดว่ามัน รวดเร็วนะ แต่ช่วงเวลาที่มีความ ทุกข์ บางทีมันก็อาจจะเนิ่นช้า สำหรับ พวกเรานะ อันนั้นเพราะว่าเราเอาเงื่อนไข ของความ สุขความทุกข์นั้นมาเป็น สิ่งที่ มันก่อให้เกิดความยึดติดขึ้นมา นั้นไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนๆนี่ถ้าเราไปสังเกตดูดีๆนี่ มันก็ล้วนแล้วแต่ เกิด ขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมันนะ มันไม่ได้อยู่ตามที่เราอยากให้มันอยู่หรอก หรือว่ามันไม่ได้มาตามที่ เราอยากให้มันมา อยากมามันก็มา มันอยากไปมันก็ไป อันนี้ก็ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เราไม่ได้มีหน้าที่ต้องไป เกี่ยวข้องกับอะไรหรอก งั้น วันเวลามันจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็คือเรื่องของมัน หรือว่าคนอื่นจะเป็นยังไงเนี่ยก็คือเรื่องของคนอื่น มันเป็นเรื่องของเรานะ เมื่อคืนมี คนถามว่าเอ๊ะทำไม อยู่เฉยๆนี่ก็ เหมือนกับถูกตัดสินแล้วนะ อยู่เฉยๆก็ไม่ชอบขี้หน้าอะไรอย่างเนี้ยนะ ถูกตัดสินไปแล้วเรียบร้อย อันนั้นมันก็เป็นเป็นเรื่องของคนอื่น คนอื่นตัดสินเราเนี่ยก็ ไม่เหมือนกับเราตัดสินตัวเองหรอก คนอื่นตัดสินนี่ยังดีกว่าตัวเองตัดสินตัวเองนะ บางทีเราตัดสินตัวเองเนี่ยมันก็ ใส่สีตีไข่ให้ค่าอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะ ดีบ้างไม่ดีบ้าง เป็น เสียงในหัว เป็นเสียงในหัวที่มันเกิดขึ้น เป็นอภิสัพบาท่านว่าเป็นกิเลสที่มัน กระซิบกระซาบ กระซิบกระซาบให้เกิด ความ ดีความไม่ดีขึ้นในหัวเรา อันนี้ก็ต้องระวังนะ อย่าไปตาม มัน เรื่องอารมณ์ความคิดความรู้สึกเนี่ยบางทีมันก็เหมือนเป็นเรานะ มีเราคิดเราทุกข์เราฟุ้งเราปรุงขึ้นมานะ นั่นถ้าดู ให้มันดีๆมันก็จะ เห็น เริ่มเห็นสิ่งที่มันค่อยๆแยกกันออก ระหว่างความคิดกับจิตที่ไปรู้อย่างนี้นะ ดูใหม่ๆก็ดูยากไม่เข้าใจแหละ เราต้องอาศัยความภาคเพียร ในการ เฝ้าสังเกต พฤติกรรมของใจ ใจมันก็จะมีพฤติกรรมด้วยนะ พฤติกรรมดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยเราบอกมันไม่ได้ มันเป็นของมันเอง แต่ว่าสิ่งที่เรา บอกตัวเองได้ก็คือการที่เราได้ฝึกฝนตัวเองนี่แหละ ฝึกฝน คือหมายความว่าเราได้ พัฒนาตัวเอง ได้เห็นตัวเองว่างั้นเถอะได้รู้จักนิสัยตัวเอง การที่รู้จักตัวเองก็เหมือนกับการที่เรามีเพื่อนคนหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเพื่อนภายในไม่ใช่เพื่อนภายนอกนะ เพื่อนภายนอกเนี่ยเรายังพอสังเกตได้ยังพอที่จะคบหา รู้อุปนิสัยใจคอกันนะ แต่ว่าเพื่อน ที่ชื่อว่าตัวเองนี่ มันติดตัวอยู่กับเรา เป็นเพื่อนภายใน ซึ่งมันก็จะสังเกตยาก เห็นยาก ถ้าเราไม่ได้ รู้ไม่ได้ดูไม่ได้ทำความเข้าใจกับมัน มันก็จะเห็นยากแหละ ดังนั้นนี่ก็ต้องมัน มัน สำรวจตรวจสอบสังเกตมันบ่อยๆหน่อย มันพาให้เราสุขเราทุกข์ก็คือตัว เพื่อนนี่แหละ ตัวความคิดตัวความนึกความปรุงแต่งอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไปกับมัน มันชวนไปทำอะไรชวนไปเล่นไปกินไปเที่ยว ถ้าเราไปกับมันบ่อยๆก็ เราก็จะกลายเป็นมันนะ แต่ถ้าเรา ใช้สติพินิจพิจารณา สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควร มันก็จะไม่ไปตาม เพื่อนละ จากเพื่อนที่ไม่ดีก็จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีขึ้นมาละทีนี้ นั่นมันดีเพราะอะไรมันดีเพราะว่าเรา มีสติมีปัญญา เข้าไปพิจารณาเข้าไป มองเห็น เข้าไปเฝ้าสังเกตเรียนรู้ พฤติกรรมต่างๆของเพื่อนนี่แหละ แล้วเราฝึกมันบ่อยๆบ่อยๆเข้านี่ มันก็จะค่อยๆทำให้ กิเลสที่มันแฝงฝัง อยู่ในขันธสันดานเรามันค่อยๆจางคลายไป จากความ หยาบคายจากความ อะไรต่างๆมันก็จะค่อยๆละเอียดขึ้น มีความละเอียดละเอียดขึ้นนะ ดังนั้นคุณภาพจิตของเรามันก็ดีขึ้นนะ มันดีเพราะว่าเราเฝ้าสังเกตเฝ้าเรียนรู้อยู่ นั้นอนุสัยสภาพจิตนี่มัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ มันอยู่กับเรามาหลายภพหลายชาตินะ อุปนิสัยใจคอต่างๆเนี่ย อันนั้นเราก็เฝ้าสังเกตเฝ้าเรียนรู้มันนี่แหละ เพราะว่าจิตนี่มันไม่มีเพศ จิตไม่มีเพศไม่มีเพศหญิงไม่มีเพศชายนะ ไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีกระเทยทั้งนั้นนะ เคยมีเด็กถามอยู่คนหนึ่งนะ ว่าเอ๊ะการจะบรรลุธรรมมันต้องเป็น นะ หญิงหญิง หญิงแท้ชายแท้ไหม จริงๆมันเป็นเรื่องของวาสนาบารมีด้วยนะ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องปรมัตถ์แล้วนี่มันไม่มีเพศ ไม่มีเพศหญิงไม่มีเพศชาย หรือว่าไม่มี แอล จี บี ที คิว อะไรทั้งนั้นนะไม่มีเกย์ไม่มีคิงไม่มีควีน นะไม่มีเลสเบี้ยนนะ มันคือสภาพจิตที่มัน นอนเนื่อง ในความยึดติดในความ มีความเป็นของเรา อันนั้นเราก็ ฝึกสังเกตมัน ไม่เป็นอะไรไปกับมันนั่นแหละ ไอ้การไม่เป็นอะไรไปกับมันนี่แหละบอกเลยว่ายากมากนะ เพราะถ้าเราไม่มีจิตใจที่ เข้มแข็งมากพอเนี่ย ส่วนมากก็จะหลงไปตามมัน เป็นอะไรไปไปกับมันว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นอะไรไปกับมันนะ เป็นอะไรไปกับมันซะโดยส่วนมาก ก็เลยทำให้ มันเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ยาก เราต้องอาศัยการฝึกฝนนี่แหละไปนะ อย่างเป็นฆราวาสญาติโยมนี่ก็ ฝึกง่ายนะ ถ้าเราฝึกสังเกตมันนี่ฝึกง่าย ฝึกง่ายก็เพราะอะไร เพราะว่ามัน ไม่ต้องมีข้อห้ามสมมติอะไรเยอะ แล้วว่าสิ่งที่มันมากระทบนี่ก็เยอะด้วยนะ นะ สิ่งที่มากระทบมันเยอะ นั่นก็อยู่ที่แนวคิดของเรานะว่าเราต้องการตั้งหวังอะไร ตั้งหวังเดินทางให้มันถูกนะ บางคนก็เอาปรารถนาแค่รวยอย่างนี้ มีอยู่รายหนึ่งบอกว่าผมท่องคาถา หลวงพ่อคูณทุกวันทำไมผมไม่รวยครับ นั้นถ้ามันรวยเพราะการท่องคาถานี่มันก็ ไม่ต้องทำการทำงานกันแล้วนะมันก็ขัดกับหลักกรรม ขัดกับหลักที่พระพุทธเจ้าสอนนะ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ คำว่าคาถาคาถาคือมันเป็นสองบาทนะสองบาทเป็นหนึ่งบท อันนี้มันก็คือคาถา ถ้าดูธรรมบทมันก็จะเป็นเหมือนกับคำสอน บทให้พร ในในรุ่นเก่าๆ ที่มาในพระไตรปิฎกนี่ก็ไม่ใช่การให้พร เป็นการที่ว่าเป็นคำสอนมากกว่า หรือแม้กระทั่งการขอพรก็ตาม อย่างนางวิสาขาอย่างนี้ ขอพรขอให้ได้ ถวายผ้าอาบน้ำฝนผ้าไตรจีวร ก็คือเป็นการขอให้ได้ทำ นะ ขอให้ได้ทำ ไม่ใช่ว่าขอให้ได้มีได้เป็น นั่นคาถาเนี่ยคืออะไรคือบท นะบทบทหนึ่งที่มัน นำความสุขความเจริญมากับชีวิตเรานี่แหละ ทำไงถึงจะรวยอย่างนี้นะ อุทานะสัมปทาเห็นไหมล่ะถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรเห็นไหม ถ้าเราขาดความขยันแล้วนี่ ขาดความภาคเพียรแล้วนี่ นะทางโลกทางธรรมก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ ความเพียรก็คือเป็นตัววิริยะเจตสิกนั่นแหละ เป็นตัวสภาพจิตที่มันประกอบด้วยความขยันหมั่นเพียร มันอุทานะมันลุกขึ้นมานะลุกขึ้นมาทำการทำงาน ลุกขึ้นมา มีความขยันขึ้นมา อย่างเราตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีสามตีสี่อย่างนี้เราพยายามที่จะปลุกตัวเองให้มันลุกขึ้นมา ถึงพร้อมด้วยความภาคเพียรแม้ว่ามันจะขี้เกียจก็ตาม มันไม่อยากลุกมันอยากนอนต่อ มันไม่ค่อยอยากลุกขึ้นมาหรอก แต่ว่าเราก็ถึงพร้อมด้วยความภาคเพียร นะถ้าทางธรรมก็เราก็ ขยันลุกขึ้นมา ปลุกตัวเองขึ้นมาจากความหลับไหลลุ่มหลง ถ้าเป็นทางโลกเราก็ลุกขึ้นไปทำงาน ตีสามตีสี่บางคนไปขับรถไปวิ่งรถ ไปตลาดนะ ถ้าตลาดไม่ใช่แค่ตีสามตีสี่แล้ว เห็นคนในบ้านแต่ก่อนนี่ ตีสองนะไป ไปตลาดละตีสองขึ้นมา เห็นไปอย่างเงี้ยอยู่ทุกวัน แกก็ไปของแกได้ทุกวันจริงๆนะ จนอายุจะหกสิบอยู่แล้วนี่ นะเขาก็ทำเป็นอาชีพเป็นครอบครัวของเขาอย่างนั้น มันจะมีรถไปตลาด นะในถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรอย่างเงี้ย อุทานะปสัมปทา ถ้าไม่ขยันก็อดตายอ่ะนะ จะมารอแค่ สวดมนต์สวดบทคาถาแล้วมันจะรวยมันก็เป็นไปไม่ได้ นั่นก็คงไม่ต้องมีโรงพยาบาลไม่ต้องมีทหารป้องกันประเทศ ไม่ต้องทำการทำงานกันแล้วเนี่ยนะ นั่นกฎแห่งกรรมก็คือการกระทำ กัมมวาทีวิริยะวาที พระเจ้าสอนเรื่องการลงมือกระทำแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรนะนะ นั้นท่องก็ท่องได้แต่ว่าท่องก็ต้องทราบความหมายมันด้วย อืม อุอากาสะหัวใจเศรษฐีใช่ไหมอุอากาสะ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าท่านเอามาสอน ท่านก็มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ แต่ว่าสอนก็ไม่ใช่แค่สวด สอนก็ต้องรู้ความหมายแล้วก็นำไปปฏิบัติด้วย นะ อุทานสัมปทาอย่างเงี้ย ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษา พอเรามีทรัพย์สินเงินทองมีเงินเดือนมีโบนัสมีรายได้เข้ามาแล้วนี่เรา ก็ต้องรู้จักรักษา คำว่ารักษาก็คือการบริ บริหารนั่นเอง การรู้จักบริหาร พอได้ทรัพย์มาทำยังไงก็ควรแบ่งให้มันเป็นสี่ส่วน ใช้หนี้เก่าชำระหนี้ใหม่ฝังดินเอาไว้ทิ้งลงเหว นะดูแลใช้หนี้เก่าก็ดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณเลี้ยงดูเรามาต่างๆชำระหนี้ใหม่ก็เอาไว้เลี้ยง นะบุตรภรรยาสามีต่างๆนะ เครือญาตินะต้อนรับแขกทำญาติพลีทำเทวตาพี ต่างๆนะ ฝังดินเอาไว้ นำไป ลงทุน นำไปทำให้มันงอกเงยขึ้นมานะเป็นอินคัม นะเข้ามาให้เงินทำงานบางที นะรู้จักที่จะ ลงทุนในส่วนที่มันถูก นะ ทิ้งลงเหวเนี่ยก็ ใช้ให้มันสมควรกับ ชีวิตของเรา อย่าให้มัน อดอยากเกินไปอย่าให้มันมากเกินไปอย่างนี้ ก็รู้จักบริหารรู้จักรักษาทรัพย์ ได้ทรัพย์มาก็รักษาทรัพย์ ไม่ใช่ว่าลงทุนทุ่มเทไป ส่วนใดส่วนหนึ่ง ซะเกินไป กัลยาณมิตตามีเพื่อนที่ดีเห็นไหมล่ะ ทำยังไงถึงจะรวยได้ก็ก็ด้วยการคบเพื่อนที่ดี ถ้าคบเพื่อนไม่ดีมันก็พาเราไปสังเสเฮฮาไปเมาไปเที่ยว กลางคืนไปเล่นการพนันเนี่ย ยิ่งทุกวันเนี่ย ก็ยิ่งเยอะใช่ไหมล่ะ บัญชีม้าบัญชีอะไรต่างๆมา พนันการพนันออนไลน์หวย นะหวยลาวหวยเวียดนามอะไรเงี้ยออกออกอยู่ทุกวัน ไม่ใช่แค่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกหรอก นะ มันออกอยู่ทุกวันนะ อันนั้นมันก็คือเพื่อนที่แย่ของเรานะ เป็น เพื่อนที่แย่ นะเพื่อนที่ดีก็คือความดีนั่นแหละ ความดีที่มันไปใกล้ไม่ไปใกล้ผีเหล่านั้น ไม่ไปใกล้อบายมุขการพนันสิ่งเสพติดการเที่ยวกลางคืนการเที่ยวผู้หญิง การผิดศีลผิดธรรมอะไรต่างๆแม้กระทั่งดื่มสุราบุหรี่ยาเมาต่างๆเนี่ย บุหรี่มวนหนึ่งก็เท่ากับอิฐอิฐก้อนหนึ่งแล้ว ถ้าเราเลิกสูบบุหรี่ได้ปีหนึ่งเนี่ยเราก็มีอิฐสร้างบ้านได้เป็นหลังๆนะ อิฐมอนอิฐก้อนหนึ่งก็ ห้าบาทหกบาทเนี่ย บุหรี่มวนหนึ่งก็พอๆกันนะ นั้นถ้าเรามีเพื่อนที่ดีมันก็ไม่ไม่ชวนเราให้เกิดรูรั่วของชีวิตขึ้นมานะไม่มีรูรั่วเงินมันก็ไม่ไหลออก บางทีเงินก็ไหลลงขวดไหลลงเหล้าบุหรี่ไหลไปเที่ยวไปอะไรบ้าง มันมันจะมารวยได้ยังไงอย่างเนี้ย เพราะมันไม่มีไม่มีเพื่อนที่ดี สมาชีวิตาใช้ชีวิตให้มัน พอเพียงให้มันเหมาะสม กับฐานานุรูปนะ คำว่าพอเพียงก็หมายความให้มันสมกับฐานะนั่นแหละ ก็คือฐานะที่เราจะทำได้เราก็ทำอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเหมือนกับเศรษฐีตีนแมวนะ ตัวเองนี่รวยจะตายแต่ว่าอยากกินแค่ขนมเบื้องก็ ต้องไปหลบลี้ แอบทำกินอยู่บนปราสาทชั้นที่เจ็ดนั่น นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าคนคนจน มีแต่เงินแต่ว่าเป็นคนจน เพราะว่าเศรษฐีแปลว่าประเสริฐนะ ผู้ที่มีใจประเสริฐมีใจคิดที่จะให้นะ บางคนพราหมณ์สองคนสามีภรรยาเนี่ย มีผ้าสามผืนใช่ไหม ผ้านุ่ง คนละผืนกับผ้าห่มก็ต้องเปลี่ยนเวลากันออกจากบ้านไป แม้กระทั่งมีผ้าแค่ ติดตัวไปแค่สองผืนนั่นเนี่ย ไปฟังธรรมเกิดความศรัทธาเลื่อมใสนี่ก็ มีผ้าแค่นั้นก็ยังจะอยากจะบริจาคอยากจะทำทาน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเศรษฐี คือใจที่มันประเสริฐใจที่มันคิดที่จะให้ นะ มีน้อยแต่ว่าใจมันใหญ่เขาเรียกว่าเป็นสมชีวิตา แต่ว่าเศรษฐีตีนแมวนั่นคือ มีทรัพย์เยอะแต่ไม่เรียกว่าเศรษฐีเรียกว่าคนจน นะ มันไม่เกิดความสมาชีวิตาไม่เกิดความสม่ำเสมอขึ้นมาได้ งั้นใจเราเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นอนุภาคอย่างหนึ่งนั่นแหละ มันเป็นกฎจักรวาลเป็นกฎธรรมชาตินะ ถ้าใจของเราดีนะสิ่งดีๆมันก็เข้ามา ถ้าใจเรามันคิดที่อยากจะให้ไอ้สิ่งที่มันง่ายๆมันก็เข้ามา บางทีไม่เหมือนกับจะไม่ได้กำไรอะไรโน่นนี่นั่นแต่ว่ามันมันก็มีลู่ทาง ของมันเข้ามาขึ้นมาได้ บางทีมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างเนี้ยนะ เรื่องของบุญเรื่องของกรรมเนี่ยบางทีเรามองไม่เห็นดอก แต่ว่ามันมีของมันอยู่ ขอแค่ให้เรานั้นตั้งมั่นในคุณงามความดีอย่างนี้แหละ ในการให้ทานในการรักษาศีล ในการเจริญภาวนาอย่างนี้ มันทำความภาคเพียรขยันไป ขยันหารักษาดี มีกัลยาณมิตร ใช้ชีวิตพอเพียงอย่างนี้ มันเป็นหัวใจเศรษฐี มันอยู่ทำมาหากินมันก็เจริญขึ้นมา หรือถ้าเป็นทางธรรมก็มีความภาคเพียร ในการที่จะ เฝ้ารู้เฝ้าดูตัวเองอะไร สังเกตพฤติกรรมพฤติการ ของกายของใจ เป็นเครื่องอยู่เป็นห้องเรียน เป็นกัลยาณมิตรของเรา มันมีความขยันหมั่นเพียรขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ขี้เกียจขี้คร้าน จิตมันก็มีความตื่นรู้เบิกบานอยู่ พอตื่นรู้บ่อยๆจิตก็ไม่จมหลงกับอารมณ์ นะ ฝึกไปฝึกไปมันจะค่อยๆเห็นกายเห็นจิตมันแยกออกจากกัน กายก็อย่างหนึ่ง จิตก็อย่างหนึ่ง อารมณ์ก็อย่างหนึ่ง อารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้ ตัวจิตก็อย่างหนึ่ง ตัวจิตก็คือตัวรู้ ตัวรู้ก็ไม่ใช่ความคิด ความคิดก็ไม่ใช่ ตัวรู้อย่างเนี้ย จะมีความปรุงแต่งจิตไปอีก เป็นตัวสังขารมาอีกทีนี้ พอเริ่มรู้เห็นพฤติกรรมมันต่อไปมันก็หลอกเราไม่ได้ เหมือนกับเรารู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมามันก็หลอกเราไม่ได้ เรารู้ว่าผีหน้าตาเป็นยังไงผีมันไม่มีอย่างเราก็ไม่กลัว แต่มาเราก็จะกลัวผีเพราะว่ากลัวความคิด บางทีก็ชอบฟัง บางคนก็ชอบไปฟัง เรื่องหลอนๆเรื่องอะไรต่างๆ ฟังเองก็กลัวเองก็ปรุงเองทีนี้ ก็ไม่รู้ว่าใครหลอกใครกันแน่ ตัวเองเนี่ยหลอกตัวเองมากกว่า ผีมันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย คนก็ไปปรุงแต่งก็ชอบ ชอบเรื่องหลอกๆไง คนเรามันอยู่ในสังคมที่มันหลอกกันทุกวันเนี่ย หาความจริงไม่ค่อยได้เนาะ นั้นเราก็อย่าตกเป็นเหยื่อ ของมิจฉาชีพเหล่านั้น นะ เป็นมิจฉาชีพอ่อนๆแหละ แม้ว่ามันไม่มาหลอกซึ่งหน้าหลอกเรื่องหยาบๆ แต่มันก็หลอกเราอ่อนๆ ให้หลอกอ่อนๆนี่แหละอันตรายก็หลอกหยาบๆ เพราะว่ามันเชื่อได้ง่าย มันหลงได้ง่าย ทำไงเราถึงจะไม่ตกเป็นเหยื่อ ของสิ่งเหล่านี้นะ นั่นก็ใช้ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่ว่าด้วยแค่ความเชื่อ ความเชื่อก็ต้องประกอบด้วยปัญญาด้วย มีแต่ความเชื่ออย่างเดียวก็เป็นความเชื่อที่มันงมงาย มีแต่ปัญญาอย่างเดียวก็ทำให้เรานั้นเฉโก เอารัดเอาเปรียบคนอื่น คิดว่าเรานี่ดี เรานี่เก่ง เรานั้น รู้กว่าเขามากกว่าเขาเนี่ย ก็กลายเป็นการเอารัดเอาเปรียบไป อันนั้นก็ต้องใช้ชีวิตให้มัน ถูกต้องตรงตามแนวทางอย่างนี้นะ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไป นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตร